สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรีวิวกากๆนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะลองใช้นะครับดูว่ามันจะโอเคไหมนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็คือ pumpkin นะครับเครื่องมือเขาเรียกว่า blower เครื่องเป่าใบไม้หรือว่าเครื่องเป่าลมไร้สายนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับมันของ pumpkin เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีตัวใหญ่ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับผมเอามาใช้เป่าน้ำตอนล้างรถล้างแอร์อะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะเหมาะเพราะว่ามันน้ำหนักเบานะครับเพื่อนๆแล้วก็มอเตอร์เนี่ยเป็นทองแดงแล้วก็มี6 speed กำลังไฟนะครับเพื่อน20 โวลต์ ความเร็วมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 11,000 ถึง 15,000 รอบนะครับความเร็วลมสูงสุด 2.8 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับเพื่อนๆความเร็วลมอันนี้ปริมาณอากาศนะครับอยู่ที่ 2.8 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที อันนี้คือความเร็วลมนะครับ อยู่ที่ 88 เมตรต่อวินะครับนี้ก็คือน้ำหนัก 2.5 กิโลกรัมส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกลงทะเบียน Facebook YouTube ของ pumpkin เขานะครับตัวรหัส 50334 นะครับก็จะใช้แบตเตอรี่ของ pumpkin นะครับได้ ด้วยกันได้กับตัวอื่นเลยนะครับแล้วก็จะใช้รู้สึกจะใช้ของ Makita ได้ด้วยนะครับ เครื่องมือ pumpkin นี่เปิดกล่องกันเลยนะครับ กล่องนี่เรียกว่าสวยงามมากนะครับ pumpkin เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับแต่รู้สึกว่าจะจ้างจีนผลิตมั้งนะครับแต่ว่าผลิตให้ตามสเปคที่กำหนดนะครับ เปิดมาตัวแรกก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรละท่ออากาศนะครับ ถือว่าหนาดีนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้แบบกองแกงครับแข็งนะครับเป็นท่อแข็งไม่ได้ท่ออ่อนนะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องดูจากขนาดมือของผมนะครับ นี่ สวยนะครับ pumpkin อย่างหนึ่งที่ผม ตัดสินใจใช้ของ pumpkin นะครับก็คือสีนะครับเพื่อนๆ สีมันเนี่ยสวยผมชอบสีส้มดำเนี่ย โอเคมาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตรงนี้เป็นที่ห้อยนะครับแขวนได้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวดูดลมเข้าไปนะครับมีฐานระวางให้ สวิตช์ เป็นแบบกดปล่อยกดปล่อยนะครับอันนี้ก็ปุ่มปรับระดับ มี6ระดับ นี่ครับ ก็ ตรงนี้ก็จะบอกเลขเครื่องนะครับ สเปค ก็มีเท่านี้นะครับเพื่อนๆ โอเวอร์ เดี๋ยวผมจะประกอบ นะครับ ประกอบก็คือกดปุ่มนะครับ ตรงนี้เข้าไปมันจะเป็นตัวล็อก ฝั่งนี้ไม่มี มันจะมีฝั่งเดียว ปึ๊บ ดันเข้าไป มันก็จะเข้าล็อกของมันเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ ถือว่าตัวยาวนะครับเพื่อนๆ มันก็ ตรงท่ออากาศเนี่ยมันจะใส่กลับด้านได้นะครับ เราจะสลับเอา ตรงนี้ลงข้างล่าง หรือจะเอา ขึ้นด้านบนนะครับ ก็ทำได้นะครับ ถอดแล้ว มันของใหม่นะครับ มันก็แน่น รู้สึกมันแน่นๆอยู่นะครับ ก็สลับใส่อีกฝั่งหนึ่ง ปึ๊บ โอเค นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวลองไปเป่าน้ำที่ผมล้างรถดูนะครับ มันก็น้ำหนักเบานะ ถือมือเดียวเนี่ย ถือว่ามีน้ำหนักอยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ก็ถือได้ครับ ผมยังไม่ลอง ใส่แบตดูนะครับ เดี๋ยว แบต pumpkin ของแท้เนี่ยผม เก็บใส่กล่องมาแล้วนะครับ ก็เลย แต่ว่ายังเหลือแบตมากิต้าแบบว่า มากิต้าของจีนนะครับ ที่เป็นบล็อกมากิต้า เดี๋ยวจะลองใส่ดูนะว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ ถือเป็นการลองแบตบล็อกมากิต้าไปในตัวด้วยนะ นี่ครับ ใส่ได้นะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวผมจะลองกด ดูระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าเสียงไม่ได้แรงมากนะครับ ก็ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป่ากล่องลังดูนะครับ ก็ไปนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าไปแบบค่อยๆไป เดี๋ยวลองระดับที่2ระดับ2นะครับ ลมแรงมากครับ เดี๋ยวลองระดับที่3คือเราสามารถเปลี่ยนระดับได้ตอนที่เรากดปุ่มเลยนะครับ นี่นะครับแบต pumpkin แท้ ตอนนี้แบตเต็มนะครับเพื่อนๆ ลองใส่เลย ปึ๊บ โอ้ แรงดีมากครับ โอเค เดี๋ยวไปลองทดลองใช้กันเลยดีกว่าครับ